สวัสดีครับ ผมธนากรบุญตวงศ์ครับ ขับรุ่น Altis One Make Race เบอร์ 64 ครับ สังกัดทีม SAT สิงห์ Racing Team ครับ คะแนนสะสมอยู่ที่ 1 ครับ ก็มีลุ้นได้ไปแข่งที่ฟูจิสปีดเวย์ครับ ปีนี้ในรุ่น Corolla Altis One Make Race นะครับ ก็ขับเคี่ยวกันมันครับ ทุกคนมีฝีมือ เข้ากันหมดครับ เป็นแชมป์ประจำปีของแต่ละปีของ Vios มาแข่งรวมกันครับ ถ้าได้ไปแข่งที่ฟูจิสปีดเวย์รายการ Netz Cup ก็ภูมิใจครับ ได้ไปแข่งที่ต่างประเทศ ได้ไปแข่งที่สนามที่ใฝ่ฝันไหมครับฟูจิสปีดเวย์ครับ ก็ความมั่นใจไปแข่งนู่นก็ ขอให้ qualify ผ่านนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปแข่งในรอบแข่งขัน ผลงานที่คาดหวังนะครับที่สนามฟูจินะครับ ก็ขอให้อยู่ลำดับ1ใน 10 ครับผม top 10 ครับ ที่ได้ไปร่วมรายการ Netz Cup ครับ ก็มีความภาคภูมิใจครับ เพราะเป็นนักแข่ง 2 คนในประเทศญี่ปุ่นครับ นักแข่งคนไทย 2 คนในประเทศญี่ปุ่นที่ได้ไปขับรวมกับคนญี่ปุ่นครับ ฝากเชียร์ผมด้วยครับ ผมชื่อธนากรบุตรวงศ์ครับ ขับรุ่น Altis One Make Race เบอร์64 ครับ สนามต่อไปเจอกันที่บางแสนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิวัฒน์ กลิ่นจำปานะครับ ขับรถหมายเลข 87 นะครับ รุ่นอัลติสนะครับ สังกัดทีมลุกเซอร์วิสนะครับ สรุปคะแนนสะสมนะครับ ได้สิทธิ์ไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะครับรายการ Netz Cup ครับความรู้สึกดีใจมากครับ ไม่คิดว่าจะได้ไปครับ เพราะว่า ตอนออกสตาร์ทอันดับที่สุดท้ายนะฮะ ก็ขึ้นไม่ได้ที่ 1 เพราะว่าผมต้องได้ที่ 1 อย่างเดียวถึงจะได้ไปครับ ก็ทำได้ก็ดีใจครับ เตรียมความพร้อมยังไงล่ะครับ ก็คืออาจจะต้องไปเปิด YouTube ดูที่สนามฟูจิสปีดเวย์นะครับ ว่าเขาขับกันยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ เพราะว่า ไม่มีเวลาเตรียมตัว ไปก็คงจะแข่งเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางรายการ Toyota นะครับ ที่จัดการแข่งขันดีๆแบบนี้นะครับทำให้ผมมีโอกาสได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะฮะ ครับถ้ายังไงก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ นิวัฒน์ กลิ่นจำปานะครับ หมายเลข 87อยู่ทีมลุกเซอร์วิสนะครับ ขอพูดถึงสปอนเซอร์นิดนึงแอดวิกนะครับ ก็เป็นผ้าเบรกเป็นแบรนด์ที่ support ผ้าเบรกให้ผมนะครับ ก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะครับ ไงก็ช่วยฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ ที่จะไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะครับ